เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะวันนี้ ได้มากับท่านพระครูสันติพนรักษ์ด็อกเตอร์ นำคณะศรัทธาญาติธรรมเข้ามาร่วมทำถนนเข้าพุทธบาทสี่รอย ห้วยลูด ที่ได้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วนะคลิปต่างๆที่ทำไปก่อนล่วงหน้านี้ ตอนนี้พระอาจารย์ก็ได้พาเข้ามายังถ้ำ ถ้ำนั้นก็อยู่ใกล้ๆกับเนี่ยถนนที่เราเทได้ยินเสียง ทำงานอยู่เนาะ เป็นถ้ำธรรมชาติเดี๋ยวก็ขอทราบรายละเอียดจากท่านพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์กล่าวนมัสการครับขอให้พระอาจารย์ได้แนะนำถ้ำตรงนี้นิดนึงครับ
เจริญพร ตรงติดถนนที่เราเทถนนเข้ามานมัสการรอยพระพุทธบาทนี้ ก็ริมเขาหน้าผานี่มีถ้ำเป็นแนวยาวหลากหลายเป็นยี่สิบสามสิบถ้ำอันนี้คือถ้ำบริวารเล็กๆแต่สว่างเหมาะแก่การมานั่งภาวนามาปฏิบัติธรรม แล้วก็ถ้ำใหญ่นั้นสองสามถ้ำจุคนได้เป็นพันแต่ละถ้ำ นี้ก็เป็นที่น่าจะอนุรักษ์พัฒนาขึ้นมา ให้เป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยเป็นแหล่งมาชมศึกษาธรรมชาติด้วยหลากหลาย เหมาะต่อผู้มาบำเพ็ญบุญและมาประพฤติปฏิบัติธรรมได้เลยมีโอกาสก็ขอเชิญชวน ทุกทุกท่านก็มาชมมาดู จุดนี้ก็ติดถนน ไม่ไกลไม่สูงเกินไปเหมาะต่อการ ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่โล่ง
ครับเดี๋ยว ครับ ก็พระอาจารย์บอกว่ามีหลายๆถ้ำเนาะเดี๋ยวก็จะจะได้ทยอยถ่ายทำให้ให้ชมให้ทราบในแต่ละถ้ำไปวันนี้อาจจะไม่ทันก็ไว้รอคลิปหน้าๆต่อๆไปเนาะถ้ามีโอกาสเข้าไปก็จะได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าบางท่านบางท่านอยู่ไกลไม่สามารถมาในวันเดียวได้ก็ สามารถมาที่นี่มีศาลาบำเพ็ญบุญศาลาที่พัก ที่รอยพระพุทธบาทสี่รอยให้รูดมีศาลาหลังใหญ่แล้วก็สามารถทุกคนสามารถมาพักได้มากางเต็นท์ปากกางเต็นท์นอน ปฏิบัติธรรมได้และบนดอยฟ้างามก็ขึ้นไปกางเต็นท์ชมธรรมชาติได้ทะเลหมอกชมทะเลหมอกดอยฟ้างาม
ตรงข้ามกับ
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับถ้ำเนี่ยนะถ้ำถ้ำนี้อยู่ด้านล่างขึ้นไปบนนู้นดอยฟ้างามนู้นก็จะมีจุดชมวิวหน้ามุมนี้อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวถ้าท่านใดต้องการอยากจะชมก็สามารถพิมพ์ไปดูได้เลยเนาะ จุดชมวิวดอยฟ้างามบ้านสาแพะตำบลบ้านสาอำเภอเชียงหงจังหวัดก็จะเห็นว่ามีความสวยสดงดงามตามธรรมชาติขนาดไหนเนาะวันนี้คลิปนี้จะให้ดูในถ้ำภายในถ้ำนี้ก็เป็นเป็นเรื่องราวของธรรมชาติที่เขาได้ สรรสร้างไว้เนาะก็ ไม่รู้ว่ากี่พันกี่หมื่นปีแล้วเนาะเราเราไม่ตรงนี้ไม่สามารถ ทราบได้ต้องให้ผู้รู้เท่านั้นที่จะอธิบายได้ว่าถ้ำหลังนี้เกิดมามีอายุกี่พันกี่ล้านปีแล้วนะครับซึ่งเป็นธรรมชาติที่สร้างไว้ได้สวยสดงดงาม ถ้ำแต่ละถ้ำก็จะมีรูปลักษณะ แตกต่างกันตามภูมิประเทศ แตกต่างกันตาม
มันสาวคน
อ่า ทำหิน หินแต่ละประเทศนั่นก็จะแต่ละภูมิประเทศก็จะไม่เหมือนกัน
ทำถ่ายอยู่ที่
ก็จะมีหินแตกต่างกันไปเนาะ
ที่
อันนี้ก็เป็นหินเรียกว่าหินนี่อันนี้เป็น
เหมาะกำลังลงแบบนึง
จะจะเรียกก็เรียกไม่ถูกชื่อเนาะก็ต้องไม่เป็นไรเราดูดูตาม ดูตามความ
เราไม่ได้ตั้งชื่อ
ความธรรมชาติให้เขาได้
ถ้ำ พระพุทธบาทกันแล้วกัน
ที่สร้างมาให้เราได้ดูกันเนาะครับ
ดอยพระพุทธบาทสี่ร้อยห้วย มีบุคคล
ครับแถวแจ้ห่มนี้ก็จะเป็นหินเป็นว่าจะเป็นหินปูนและหิน หิน เราก็จะมีหินปูนหินดินดานหินแกรนิตต่างๆแล้วก็จะมี
เป็นดินดานหิน หิน ชนวนอะไรมีเยอะ
มีหลากหลายหินนะ
ต่างหินยิบซัมฟอสซิล
ที่อ่า นะ
หินดินขาวอะไรหลาย
ครับก็ จะมีลักษณะของ เนื้อเนื้อหินแต่ละชนิดไม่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 เหมือนกันก็ประโยชน์การใช้สอยก็แตกต่างกันไปเนาะ ครับก็นี่ดูสวยงามแต่ว่าอาจจะไม่ได้ เห็นละเอียดมากนักถ้าจะดูละเอียดจริงๆก็ต้องมาดูด้วย สายตาดูด้วยสายตาตัวเองเนาะ ในกล้องนี้ก็ดูได้ เป็นภาพรวมๆภาพรวมๆนะครับ ครับวันนี้ก็พระอาจารย์ยอดเห็นแล้วก็ประทับใจแล้วชอบแล้วเดี๋ยวจะว่า อาจะมา ปักกฎ ปฏิบัติอยู่นี่สักสัปดาห์เนาะสักสัปดาห์หนึ่งเพราะว่าเห็นแล้วสงบดีเงียบสงบ เป็นธรรมชาติที่สวยงามสงบครับ หรือว่าท่านใดที่ได้รับชมแล้วอยากจะมาก็ได้นะติดต่อไปที่ทางเพจดอยฟ้างามหรือว่า เข้าไปที่วัดสาแพะได้นะวัดสาแพะพนาราม ตำบลบ้านสาอำเภอเชียงจังหวัดลำปางครับ ครับติดต่อที่เบอร์โทรวัดสาแพะนะเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
ศูนย์สี่สองสี่
ศูนย์สี่สองสี่ครับ ครับเป็นเบอร์ของท่านพระอาจารย์ท่านพระครูสันติพนารักษ์นะเบอร์เมื่อสักครู่เนาะ ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง
เก้าห้าหก
เก้าห้าหกครับ หรือสะดวกก็ติดต่อเบอร์หลวงปู่เลยนะก็ได้นะหลวงปู่อยากก็เป็น ไกด์นำทางมาได้ครับ ครับหรือว่าท่านใดที่สะดวกจะเบอร์โทรหลวงปู่ก็ได้เนาะเบอร์โทรหลวงปู่ก็ตามเบอร์ที่ที่ทราบกันแล้วนะ หรือบอกอีกครั้งนึงก็ได้เนาะศูนย์หกห้าสี่แปดเก้าแปดหกห้าสอง ถ้ามาที่วัดปงชัยก็จะพาขึ้นมาที่นี่เนาะ ห่างกันแค่ สิบกว่ากิโลเมตรเนาะไม่ไกลครับ สิบกิโลเมตรก็มีรถนำส่งมาถึงนี่ได้เนาะครับขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่นี้ก็ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านพบกันทุกคนทุกท่านสาธุ